สวัสดีครับหมออรรถพรครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้จะเอาเคสรีวิวมาให้ดูนะครับจะเป็นเคสที่มีหนังตาตกนะครับในกรณีของเคสที่มีหนังตาตกเนี่ยแล้วก็ไม่อยากที่จะทำตาสองชั้นนะครับอาจจะเป็นเพราะหนึ่งต้องการชั้นตาเดิมนะครับเคยทำชั้นตามาก่อนแล้วนะครับหรือชอบแบบธรรมชาตินะครับอย่างเช่นในกรณีของเคสแบบนี้นะครับก็คือว่า คนไข้เนี่ยจะมีลักษณะของตรงนี้คือมีหนังตาตกนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ในการทำ subbrow นะครับ subbrow ก็คือว่าลงแผลใต้คิ้วนะครับ sub แปลว่าใต้แล้วก็ brow ก็แปลว่าคิ้วนะครับในการทำ subbrow เนี่ยจะเหมาะกับเคสที่มีหนังตานะครับโดยเฉพาะหางตาตกคือตำแหน่งนี้นะครับที่ชี้ให้ดูนะครับโดยเฉพาะหางตาด้านข้างส่วนตรงหัวตาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับถ้ามีหัวตาตกเยอะหรือว่าตรงกลางตาตกเยอะเนี่ยอาจจะแนะนำไปทำเป็นตาสองชั้นแทนนะครับในการทำเนี่ยนะครับก็คือเราจะให้ดูรูปก่อนว่าหลังทำเนี่ยนะครับไอ้ตรงส่วนของหน้าตาที่ตกเนี่ย ตรงส่วนที่ห้อยตรงนี้นะครับนะตรงส่วนที่ห้อยด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะถูกยกขึ้นนะครับถูกยกขึ้นนะครับแล้วก็แผลก็จะลงอยู่เขาเรียกว่าเกาะขอบคิ้วตรงนี้เลยนะครับในการเกาะขอบคิ้วเนี่ยเพื่อให้เห็นรอยเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นรอยที่ ยังมีไหมเหลืออยู่นะครับนะหลังจากตัดไหมปุ๊บแล้วก็ทายาลบรอยแผลเป็นรอยก็จะค่อยจางลงนะครับเรามาดูกันนิดนึงหมอจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการทำเล็กน้อยนะครับว่าในขั้นตอนการทำเนี่ยก่อนทำเราจะชี้ในประเด็นเรื่องของเส้นประสาทนิดนึงนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราวัดจากตรงกลางนะครับมาถึงด้านหัวตาเนี่ยประมาณสัก 1.5 เซนตรงนี้ไปตรงนี้ 1.5 เซนตรงนี้มันจะมีเส้นประสาทเส้นหนึ่งเรียกว่า supratrochlear นะครับแล้วก็วัดไปอีกนะครับอีกประมาณ1เซนนะครับหรือว่ารวมจากจุดกลางก็เป็น 2.5 เซนอันนี้ก็เรียกเป็น supraorbital nerve นะครับสองเส้นนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการเลี้ยงความรู้สึกความชาแถวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้น ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะพยายามลงโดยการเว้นนะครับเว้นด้านในนะครับนะแล้วก็เน้นที่ในการตัดด้านนอกนะครับอันนี้จะเป็นการทำเพื่อที่จะไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับเส้นประสาทมากนักนะครับหรือว่าถ้าอีกข้างหนึ่งเราเห็นชัดเจนก็คือว่าเราลงตั้งแต่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ตัดตรงนี้นะครับโดยเฉพาะตรงส่วนของหางตาเนี่ยถูกยกขึ้นแล้วก็ตรงหัวตาเนี่ยเว้นไปนะครับยกเว้นในคนที่มีเรื่องของหัวตาตกด้วยแล้วก็อาจจะเลยเข้ามานิดนึงแต่ว่าในการเลยเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะไม่ลงในชั้นลึกมากนักนะครับหลังทำในส่วนของหางตาตกตรงนี้ก็จะดีขึ้นนะครับตรงส่วนนี้ก็จะดีขึ้นเพราะถูกยกขึ้นแล้วนะครับขอบคุณครับ